สวัสดีครับ มาเจอกับผมคือเก่าครับบ่าวสกลคนสว่างครับผม อ่า มื้อนี้เป็นวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มื้อนี้ได้เลิกงานไวแน่นะครับ เพราะว่าได้เลิกงานห้าโมงเช้า เพราะว่า ตอนแลง นายจ้างว่าจะมีไก่มาลงนะครับ พอดี ถึงฤดูการล้างคอก ล้างคอกจะเอาไก่ใหม่มาลงครับ ประมาณนั้นครับ มื้อนี้บ่าวสกลก็จะมาใน สาระ ความรู้สักหน่อยนะครับผม อ่าก่อนที่บ่าวสกลจะเว้ากะ เป็นประสบการณ์สี่ปีกว่าของบ่าวสกลนะครับที่ได้มาอยู่ประเทศ อิสราเอลนะครับผมเนาะ ได้มาอยู่ประเทศอิสราเอลที่มาเห็นงานตรงนี้ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟัง เกี่ยวกับงานนะครับผมเนาะเกี่ยวกับงานแล้วก็ เป็นประสบการณ์ จากบ่าวสกลเองนะครับ ขอย้ำนะครับผมเนาะเป็นประสบการณ์จากที่บ่าวสกลได้มาอยู่งานฟาร์มสวน แล้วก็ย้ายมางานฟาร์มไก่ไข่นะครับผมเนาะ โอ้ลมก็จะแห้งนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ฝนจะตกครับ ฝนตกนะครับผมฝนตกมาเป็นหลายอาทิตย์แล้ว ครับ กะ ก็อื่นกะ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมเนาะผมกะบ่าวสกลคนสว่างแดนดินนะครับเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผม กับมื้อนี้จะมาเล่าเรื่องประเด็นเดียว สำหรับคนที่กำลังจะบินมา ประเทศอิสราเอลนะครับคนที่กำลังจะกำลังจะตัดสินใจ ที่จะบินมาประเทศอิสราเอลนะครับ ว่า เป็นตามาบอกะผมก็เป็น หนึ่งใน แรงงานไทยที่จะถ่ายทอดให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ แรงเกี่ยวกับงานของประเทศอิสราเอลนะครับ ถ้าใครติดตามผมบ่าวสกลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นผมจะอยู่แคมป์วัดป่านะครับผมจะอยู่แคมป์วัดป่า เหตุงานสวนเพราะว่าจะเป็น ปลูก กะหล่ำปลูกบักพริกปลูกบักแตงบักเขือ นะครับผมบักเขือม่วงแล้วก็มี สวนกล้วยพร้อมนะครับผม สำหรับที่เก่าที่ผมเคยอยู่นะครับ ก็ ผมอยู่ตรงนั้นกับประมาณสามปีนะครับสามปี สามปีจัง คิดเว้ยอ้ายจังคิด หาวิ ทางย้ายงานมานะครับผมสำหรับงานสวนกับงานฟาร์มนี่ ถามว่าอันไหนดีนี่ผมบ่สามารถจะตอบได้นะครับ บ่สามารถจะตอบได้ว่างานตรงนั้นจะดี หรืองานนี้จะดีกว่า อันนี้ มันเป็นประสบการณ์ครับมันสรุปแล้วอยู่กับ เฮาเฮาต้องการเฮ็ดงานแบบใดครับผม ผมอยู่งานสวนผมก็เฮ็ดได้ครับมาอยู่งานฟาร์มก็เฮ็ดได้ แต่ สรุปแล้ว เฮาไปอยู่ว่างใดที่มัน มันสบายใจนะครับเฮาก็จะไปอยู่ว่างนั้น สำหรับงานสวนของบ่าวสกลที่เฮ็ดอยู่ ในระยะเวลาสามปีที่ผมอยู่ตรงนั้นนะครับผมเนาะ ถามว่าดีบ่ก็ดีครับผมดีนะครับ ครับดีคือกันเฮ็ดงาน หนึ่ง อยากกินผักมักอยากกินมักแตงอยากกินกะหล่ำอยากกินมะเขือ อ่าอยากกินกล้วย อยากกินอย่างต่างๆเราจะสามารถมีกินเราปลูกหยังเราก็กินตัวนั้นนะครับเนาะสำหรับอยู่งานสวนครับ สำหรับงานฟาร์มไก่ที่ผมมาอยู่ ก็มีแต่ไก่กับไข่นะครับที่ได้กินเนาะครับแต่ สรุปแล้ว ก็คือ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นบิล ค่าแรงนะครับผมเนาะค่าแรง ค่าแรงของงานฟาร์มไก่มื้อนี้มา ก็จะได้ประมาณนี่ครับตัวเลขครับก็จะอยู่ที่หกพัน หกพันสี่แน่ทางงานหลายๆแน่ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันแน่เห็นว่าเนาะพี่น้องเห็นอยู่เนาะครับ แต่ว่างาน ฟาร์มนี่ที่ผมย้ายมาอันนี้เป็น เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับถ้าใครมี ความคิดเห็นต่างกะสามารถเอามาไว้ใต้คอมเมนต์ เพื่อแลกประสบการณ์ก็ได้นะครับผม ก็ สำหรับ อยู่นี่ก็เฮ็ดงานประมาณ สิบชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง แล้ววันหยุดนี่ จะบ่ได้หยุดทุกวันเสาร์ แต่อาทิตย์หนึ่งนายจ้างจะแจ้งมา สรุปแล้วอาทิตย์หนึ่งจะได้หยุด มื้อหนึ่งครับเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อครับผม สำหรับอยู่งานฟาร์ม ไก่ ผมว่าโอเคครับใน ส่วนตัวผมว่าโอเคเพราะหยัง งานบ่ได้เคี่ยวหลายบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อ เนาะเหมือนงานงานสวนงานสวนนี่ ถามว่าเฮ็ดทุกมื้อบ่ อ่าพองานสวนผมเฮ็ดเกือบทุกมื้อ ครับแต่ก็เขาบ่ได้บังคับนะครับวันเสาร์ก็คือ วันเสาร์เราไปก็เป็นเฮ็ดเป็น จ่ายเงินสดเป็นเงิน โอ ที ไปเป็นจ่ายเงินสดนะครับ ก็ แต่อยู่นี่ เดือนหนึ่งเอ้าผมตีให้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหยุดประมาณ สี่มื้อห้ามื้อครับ ก็ สี่มื้อห้ามื้อก็จะได้รับประมาณนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกพัน หกพันกว่าหกพันสี่ แต่ตัวนี้ที่เห็นได้เจ็ดพันนี่ก็คือ ตัวนี้จะเป็น ช่วงลงไก่นะครับช่วงลงไก่ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังจะบินมานะครับ ตัวนี้รุ่นที่สิบหกแล้วนะครับ อ่ากระสอบถามผมเข้ามาหลายว่า อ่ารุ่นที่สิบหก อ่ากำลังที่จะบินมาต้องเตรียมอย่างแน่ อ่าเนาะครับ สรุปแล้วช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นหน้าหน้าฝนนะครับ ครับช่วงนี้ถ้าไผกำลังมาเตรียมเสื้อแขนยาวนะครับ จะเป็นหน้าฝนครับ ครับฝนช่วงนี้หนาว เตรียมเสื้อแขนยาวมาหลายๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าหน้าฝนกับหน้าหนาวนี่จะมาพร้อมกันนะครับ ของประเทศอิสราเอลนะครับ หน้าฝนหน้าหนาวจะมาพร้อมกันนะครับ ประมาณนั้นครับผม จะ สรุปแล้ว ผมจะมาคำว่าว่าสรุปนะครับ สรุปก็คือ งานฟาร์มกับงานสวน ถามว่าแตกต่างกันตรงไหน งานงานฟาร์มไก่ผม เฮ็ดอาจจะบ่ได้ลุยแดดลุยฝนอยู่ในใน ในในโรงเรือนครับ แต่งานสวนก็สบายอีกแบบนึงอยู่ในที่โล่ง ก็สรุปแล้ว สองอย่างนี้อยู่ที่ ตัวเฮาเองครับ ตัวเฮาเองเฮามาแล้ว งานตัวใดที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจ ครับ เฮาพออยู่ได้เฮาก็เฮ็ดไปครับผม ครับหลายๆท่านถามมาว่า ไอ้บ่าวสกลครับ ไอ้ผมกำลังจะบินครับ นี่ครับส่งส่ง location ที่อยู่ว่านายจ้างตรงนี้เฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังครับ ผมสามารถตอบได้หลาย ๆ ท่านถ้าบ่ ถ้าบ่อยู่ตรงโมชาบที่แรงงานอยู่อีหลีแต่สิตอบได้ หลายๆท่านนี่สิตอบบ่ได้หรอกครับว่า อ่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังเนาะครับเนาะสรุปแล้วเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจมาครับผม รับรอง ดีกว่าอยู่ไทยแน่นอนนะครับ ดีกว่าอยู่ไทยแน่นอน ผมขอย้ำนะครับผมครับ ถ้าบ่ เน้นบ่กินหลายครับ กะ สี่หมื่น ส่งบ้านเรือ ฮักไส้เรือเฮาซื้อของแล้วสี่หมื่นสามหมื่นพอได้ส่งอยู่แล้วนะครับผมนะครับผม ครับประมาณนี้ครับ ช่วงนี้เรทเงินกะลง เรทเงินกะลงจักหน่อยเนาะถ้าสมัยตะกี้นี่ เรทเจ็ดพันนี่กับเจ็ดหมื่นกว่าพุ่นแหละครับ แต่ช่วงนี้เรทเรทเงินกะลงนะครับลงครับ อ่ะเรทเงินกะลงมื้อนี้กลับมา มา เล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ เกี่ยวกับ งานสวนที่บ่าวสกลเคยเฮ็ด แล้วก็งานฟาร์มไก่ที่ผมอยู่ณปัจจุบันนี้ครับ ผมก็ถือว่า ที่ผม ขอย้ายงานมาก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จ หมายความว่า ก็โอเคครับผมมาอยู่นี่ ตัวผมเอง สำหรับตัวผมเองนะครับ ได้เงินดีกว่า อยู่งานสวนนะครับ อยู่งานสวน บ่บ่บ่ได้เงินดีคืออยู่นี่แล้วกัน ผมตอบขอขอตอบแบบนั้น เพราะหยังเพราะหยังลองคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมตอบให้ฟังเนาะครับผมเนาะอยู่นี่อยู่เทิงภูเขาพี่น้องเอาเอาแค่นั้นอยู่เทิงภูเขาบ่ได้ไปใส่มาใส่เลยครับบ่ได้ไปใส่มาใส่บ่ได้ออกไปเล่นแคมป์นั้นแคมป์นี้ครับอ่านะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปเที่ยวบ่ค่อยได้ไปสังสรรค์ทางใดเลิกงานกะถ้าว่าการดื่มการกินก็กินแต่อยู่ห้องครับผมมันก็เลยบ่ค่อยเปลืองปานใดสำหรับตัวผมของบ่าวสกลนะครับ ครับประมาณนี้ครับกะไผอยากให้ผมเฮ็ดคลิปหยังเกี่ยวกับแรงงานไทยในอิสราเอลกะสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมมีประสบการณ์ผมก็สิพยายามมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบได้ฟังมาแชร์ประสบการณ์กันเขาเอิ้นมาแชร์ประสบการณ์กันครับผมก็ผมย้ำแล้วว่าที่ผมเว้าไปในคลิปนี้กับเป็นประสบการณ์ของบ่าวสกลโดยตรงเลยเนาะครับ ถ้าใครติดตามผมแรกๆหรือใครที่กำลังติดตามก็สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปผมเก่าๆได้สมสมัยผมอยู่แคมป์วัดป่านะครับหลายๆทีมงานในยูทูบเบอร์ช่วงนั้นนะครับ ผมบอกว่าจะเป็นหลายๆท่านบอกขอเอ่ยนามแล้วกันครับผมเนาะครับกะรับมื้อนี้ตอนนี้เวลา ตอนนี้ที่ผมไลฟ์สดโอ้ลมแฮงตอนนี้กับประมาณจะบ่ายโมงนะครับผมรู้ว่าใกล้จะมาจากโมงครับ ผมขอลาไปก่อน ถ้าถ้าใครอยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับงานฟาร์มหรืองานสวนแตกต่างกันจังใดก็ลองมาฟังเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสวนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ